เนี่ย
สวัสดีครับ เอฟซี
เขาเสือจนหอนช่องเขา
นะครับเดี๋ยวทำรถให้น้องเมฆก่อน นะครับ ทำรถ
ครับ
ทำยังไงทำอะไรยังไง
ค่ะช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะคะ
ก็ไปตาม ไปตามพี่ชัยมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เพิ่งจะว่างนะครับ
น้องมนว่าจะไปอัปเดตงานหน้าองค์ปู่นะคะ ผ่านมาเห็น
อืม
สองหนุ่มกำลังทำอะไรนะคะ ลับๆล่อๆก็เลยแวะมาดูนะคะ
สิ่งประดิษฐ์
โอ้โหที่แท้ก็พากันแอบมาทำสิ่งนี้นี่เองนะคะ สิ่งนี้ก็คือ
พ่วงครับพ่วง
เบนซ์ของพี่นิกกี้นะคะ
ป้ายแดงเนี่ยนี่
เบนซ์ป้ายแดงเลยนะคะ
ยังไม่ได้ใช้กลิ่นสียังติดอยู่เลย
อืม
เออพากันประกอบรถเบนซ์ให้พี่นิกกี้ได้นั่งสบายๆนะคะ
อืม แล้วก็
นี่อันนี้มาลอง
อย่าลืมติดป้ายทะเบียนด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผิดกฎหมาย
เดี๋ยวติดคำว่านิกกี้ติด
เออ
เอาหินมาอีกก้อนหนึงด้วยเมฆรถไฟฟ้ามันไม่ตรง พี่แล้วมันสีได้
<laughs> น่ารักเนาะ
อืม
กระปุกล็อกเนี่ย ไอ้ชายทำให้ถุงทองบ้าง
เพราะเพราะผมเห็นน่ะรถผมมันคันน้อยไงอันอันนี้มันก็จะพอดีนะ
ทำให้ถุงทองสักอันมั่งไอ้ชายเอ้ย
โอเค รอให้มันตรงๆอย่างนี้
ถุงทองกับออมเงินก็อยากนั่งเหมือนกันเด้
ไม่ได้เอียงอยู่ ตรงยัง
นี่วะ
ยังเอียงนิดนึงอยู่ พี่
ใช่ปะ
สวัสดีค่ะช่องชัยชัยชาแน
โอเค
จะได้ถอดอันนี้ออก
ล
อืม ตรงป่ะ
นี่นะคะน้องมนก็
อืม ตรงเว้นประมาณเนี้ย
ถ่ายนะคะ
ไม่ต้องให้มันห่างมาก
อืม
นะคะ
ถ้าไม่ก็ถ้าจะเอาตั้งแต่ไปก็อันนี้เข้าไปอีกก็ได้
ผลงานชิ้นแดงของสองหนุ่มนะคะ
ก็เอาเว้นไว้ก็ได้แล้วแต่ อันนี้ก็ไปเหยียบ
อืมอย่างนี้ก็ได้
ที่
ตีห่างมันไม่เป็นไรหรอกไม่รับน้ำหนักเยอะ
สนใจของน้องมนมากๆเลยนะคะ
เท่ากันไหมคันน้อยๆกับพ่วงน้อยๆ
เอ๊บ
เข้ากันเป๊ะเลยอ่ะเป็นที่สนใจของน้องมนมากๆอยากได้
อันนี้เป็นปลอกรัดบ่ ปลอกรัดคอ
อยากได้รถใหม่ป้ายแดงแบบนี้ให้ถุงทองกับออมเงินสัก
โอ้มัน แม่นบ่
บีบเอาก็ได้มั้ง
คันนะคะ
มันเป็นรุ่นใน พวกประมาณไอ้นั่น
มันคือใหญ่แท้
มันก็เลยเล็กหน่อย
อืม
คอมันใหญ่นะเนี่ยไม่ได้นะเนี่ย
คันนี้เป็นคันแรกนะคะคันแรก
คอตัวนี้มันใหญ่
ของจำปาดง คันแรกของ
คอมันใหญ่
ลองตอกบีบดูได้ปะ
นาลุงพล เป็นคันแรกเลยนะคะส่วนคันที่สองต้องมีมาแน่นอนนะคะ
แต่คอนั้นรัดตรงนั้นมันยังพอว่าอยู่ตรงนี้มัน
คันที่สองต้องตามมานะคะ ไม่ถ้าไม่ตามมาไม่ยอมนะคะ
หรือว่า เอาเหล็กเจาะรัดนี่เลยได้ปะ
ใช่ว่าจะเจาะพักเท้าแล้วเจาะอย่างนี้ดีกว่า
นี่ไม่ได้
เหล็กมันใหญ่ คนละไซส์เลย นี่เนี่ยคือเจาะ
ถอดอันนี้
ใช่ถอดตัวนี้ออก แล้วก็เอาเหล็ก
ของ ไม่ของถุงทองกับออมเงินต้องทำคอกสูงหน่อยนะเพราะมันกระโดดออก
นี่แหละเมฆเทียบอย่างเงี้ยใช้น็อตยาวหน่อยอย่างเงี้ย ยิงใส่ตัวนี้เลยน็อตเจาะรูแล้วก็ยิงแท็กตัวนี้เลย
อืม
อย่างเงี้ย
ได้เลยแหละ
ใช่ เนี่ย
น็อต น็อตตัวนี้ผมมีแค่เบอร์แปดใส่ไปก่อน
น็อตอันนี้มันเบอร์เบอร์สิบยาวเบอร์สิบร้านนี้มีขายอยู่ไกลๆเราเนี่ย ตรงโค้งไอ้โค้งตรงโค้งไอ้จำปาดงเนี่ยอยู่ซ้ายมือเอ้ยอยู่ขวามือถ้าเราไปอยู่ขวามือเป็นเป็นร้านอู่ซ่อมรถอ่ะก็มีน็อตขาย
นี่ผมมีแค่เบอร์แปด
คุณใช้เบอร์สิบ เบอร์แปดมันเล็กไป
สิบหรือสิบสอง
สิบสิบ เบอร์สิบไปละ
เดี๋ยวทำประมาณนั้นก่อน
เอาจุดเอาจุดไหนก่อน ตัวนี้ต้องเจาะ ต้องเทียบก่อนแล้วค่อยมาเจาะ
อืมค่อยเจาะทีหลัง แล้วก็ไอ้นี่มันจะอยู่แบบนี้ ตามรูป จะขัน
ตัวนั้นใส่ที่พักเท้า
จะขันเข้าเนี่ยถอดขาตั้งออก
อืม
มันจะ
ใช่เชื่อมฉาก
อยู่นี้ อยู่ใต้บ่
อืม
ประมาณนี้
อยู่อยู่ใต้อยู่ข้างล่างใต้ใต้เหล็กตรงกองตัวนี้
ถอดเลยบ่
ถอดเลย ถอดออกเลยขาตั้ง ที่พักเท้านี่ถอดออกตรงนู้นเนี่ยยึดตรงไหนนะ
ตัวนี้ก็ยึดนี่แหละง่ายๆ
ตรงคีบเออนั่นน่ะได้คีบตรงนั้นน่ะได้อยู่ คีบตรงนั้นแล้วก็เจาะยึดใส่
ดูครับทุกคน ซื้อมาก็ไม่จบนะครับเดือดร้อนพี่ชัยอีก ขอความช่วยเหลือ
คีบตัวนี้ได้เพราะมันรูเล็กนี่ไงโอ้เล็กไปนิดนึงด้วย เล็กไป แบบมันเล็ก มีทางเดียวคือจะให้มันได้ต้องเอายางในรถอะมาใส่รองไว้แล้วก็หนีบ
เดี๋ยวค่อยแก้ก็ได้ตัวนี้
ยางในรถมาลอง
เดี๋ยวหาตัดยางตัด
แกะก่อน
มันมาใส่
ยางนอกก็ได้ยางนอกมันแข็งกว่า
ล้อมันใหญ่ไม่สมดุลเหรอ
อึ๊บ ฮะ
ล้อไม่สมดุลเหรอ
ไม่ กรอบเล็ก เหล็กมันหนีบไอ้ตัวนี้ไม่ได้มันเหล็กมันเล็กมันใหญ่ก็ใหญ่เกิน เหล็กมันไม่นั่นเอง เห็นไหมถ้าเหล็กเนี่ยผ่านดีๆมันทำเหล็กไว้นี่พอดี
อืม
แต่แป๊บรถไฟฟ้ามันจะเล็กกว่านั้นหน่อยนึง
อืม ทำให้ถุงทองคันสีชมพูนะ แต่เอาคอกสูงกว่านี้เพราะมันกระโดดออกเต็ม
ก็ล่ามเชือกเลย แต่เชือกมัดไว้กับแฮนด์รถ
ไม่กระดุกกระดิกลำบากมัน ทำสูงสูงนั่นแหละให้มันท่วมหัวมันก็ออกไม่ได้แล้ว
สปริงลองเดอร์ดีดเนี่ย ถอดสปริงออกเลย เออยกมาลอง ถอดแบตเตอรี่แล้วบ่
เอ้าเราไม่ได้เทียบโครงเลย
เชื่อมเราต้องยึดไอ้ตัวนี้ก่อนไงเอาปีกปีกดำอ่ะ ปีกนั่นนะขันไว้เลยแล้วก็นั่น ถอดขั้วมันออกแบตเตอรี่อยู่ไหนอยู่ข้างล่างนี่บ่ ถอดเลยขันเลย หกเหลี่ยมขันไอ้นั่นป่ะ อ๋อมันดึงฝาขึ้นเลยใช่ไหม
แต่ว่ากุญแจมันค่อนข้างที่จะเสีย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นไร
ห่วย
เดี๋ยวค่อยซ่อมเอาค่อยซ่อมเดี๋ยวเอาเส้นแม็กขีด มันขึ้นอันนี้
นี่แหละถอดจุกออก จุกชาร์จจุกไอ้ตัวนี้มันออก
มันเคยเสียมารอบรอบหนึ่งอะ
เนี่ย ถอดไอ้ตัวนี้ออก ถอดเราไว้ข้างนอกเลย อ่าแค่นั้นแหละเอาไว้ข้างนอกเลย
ไงที่บอกว่าแบตลูกเดียว
นี่แหละ
ลิเธียม
ลิเธียม
ลิเธียมฟอสเฟต
อืมใส่ฟองแล้ว ทีนี้ก็ใส่ไอ้ตัวนี้ลงไปไอ้ตัวเหล็กดำเมื่อกี้อยู่ไหนนะอยู่กับเมฆบ่ที่ใส่พักเท้าอ่ะตัวนี้เป็นตัวยึดก่อนเลยให้มันได้ฉากก่อน
อันนี้ก็มีไฟ
ขันเลย เพราะต้องวางเหล็กเชื่อมตัวนั้นแล้วมาค่อยมาเชื่อมใต้ท้อง
มาแล้ว มาแล้ว
ยาวคน
ยาวไม่เป็นไร
ประมาณนี้ป่ะ
ว้าย
อืม
รอบนึงนี่ป่ะ
อืม
โอ้
อืม
นึกว่าแต่มาทำท่อน้ำ
ท่อน้ำใคร
อ้าว
ต้องเอาไอ้ลวดเชื่อมด้วยนะเพราะมันแข็ง
ทำน้ำแล้ว ต่อท่อใหม่แล้วโอ้
ต้องเอาลวดเชื่อมจี้นี่อีกทีนึง
ย
ยังไม่ซื้อท่อมา
อืม โอ้โหสุดยอดเลย
อ่านี่นะคะน้องมนต์ขออนุญาตจบคลิปช่องของป้าแตนแฟมิลี่เพียงเท่านี้นะคะฝากเป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะคะช่วยสนับสนุนผลิตภัณฑ์ดีนะคะนะคะเกียวห้าเจ็ดหก
โอ้โห
ทีพีคอฟฟี่
พอ
แจ๋ว
โกโก้เกียวห้าเจ็ดมาเซรั่ม
ไอเดียใหม่
จริงๆนะ
เจ๋ง
คะรู้สึกนะคะอย่าลืมไปขอบคุณที่ทำการจองที่เสดาน้ำนะคะถ้าก็แอป พีพี
กว่าจะใส่ได้
ด้วยนะคะหรือโทรที่เบอร์ศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดสองหก
โอ้มันรอดผ่านไปเลยป่ะ
ใช่เราจะไม่เชื่อมข้างบนไงแต่แค่รู้นี่ไหมรู้แผ่นเหล็กมันอยู่ตรงไหน
สนับสนุน นะคะ บ๊ายบายค่ะ
แต่วันนี้แผ่นเหล็กมันต้องมีเหล็กค้ำนั่นไง โอ้แผ่นเหล็กมันอยู่นู่น
เอาใส่นี่ป่ะ
เอาลงมาดูดิ
โอ้ต่อไปรถนี้ก็จะบรรทุกปูนได้แล้วนะ
มันไปถึงนู่น
ไม่ยอม
อืม
ฝากสนับสนุน
เนี่ยมันต้องเชื่อมแบบนี้
ก็ ผมก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากเป็นกำลังใจให้ช่องของแฟมิลี่ของใจชาแนลและถึงการทำป้าด้วยค่ะ
ได้อยู่ ถึงเหล็กแผ่นพอดีอ่ะ แต่จริงๆมันต้องดัดตัวนี้ขึ้นมาด้วยเนี่ยดัดตัวนี้ขึ้นมาให้มันติดกับคานตัวนี้มันจะได้ค้ำช่วยกัน
โก้เขียนนะคะเป็นกำลังใจเป็นดีเป็นเป็นช่วงครูบาจิตนะคะ ทำมือมาขึ้นเป็นนะคะแล้วก็สู่ทางชาแนล อย่าลืมกดขอบคุณที่รับชมโฆษณาน้องหรือ
ต้องดัดขึ้นหน่อย
ถ้าทางแอปพลิเคชัน
ให้ไม่มีปากกา
ที่รอคุณก็สองศูนย์เก้าสี่ห้าสอง
เอา
ค้อนตีรถเดี๋ยว
เหยียบ เหยียบเลยบ่
วางใส่ค้อนทุบเลยแล้ว
ห้องผลิตภัณฑ์ก็ที่ที่ห้องนะคะสวัสดีค่ะ
อะไรรู้รู้รู้
ต้องเอารถเอาลวดเชื่อมมาจี้ตรงนี้ก่อน จี้ตรงนี้ไว้ก่อน อ่ะ ลวดเชื่อมมาเส้นหนึ่ง
ไม่มี
อยู่หอลุงคนนี้
ในห้อง
บอกว่าบ้านนกดาวนะ บ้านนกดาวมีมาสองสามเส้นก็ได้ โอเค เอฟ ซี เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ